รวจนะฮะเขามากักขังตัวผมไว้อะครับ
ขังเรื่องอะไรลูกเอ้ย
เขาหาว่าผมอะเมาแล้วขับครับพ่อ
แล้วหนูเมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้เมาเลยนะครับ คุณพ่อครับ
ประทานโทษใครจับลูกผมครับ
สวัสดีครับ ผมเองครับ
ฮะ
ผมครับ
เขาผิดข้อหาอะไร
เมาแล้วขับครับ
เมาแล้วขับ เขาไม่ขับเขาจะกลับบ้านได้ไงคุณ
เสียงก็เป็นอะไร
คุณบ้าไปแล้ว เขาไม่ได้เมาเขาจะเป่าได้ยังไง งานเนี้ยพี่ขอ
ยังไงมันก็ต้องไปตามผิดนะครับ
พี่ขอไง
ถ้าท่านขอก็ได้ครับ ไม่ทราบว่าท่านอยู่สอนอไหนครับ
สนอะไร
ก็ท่านเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอครับ
บ้าหรือเปล่ากูขายประกัน โอ้ ไอ้เบิร์ดเตือนแล้วนะ